ส่วนทางด้านสุริฉัน
ไปนานแล้ว
เขามีความค้านความโกรธให้กับพวกนรสิงห์มันใส่อารมณ์ไม่เสือก
ยังไม่กลับมาเลย
นี่ครับ
อย่าหลบหลี หนีพี่ไปทางไหน
นี่ไอ้นั่นก็จ้อง
พี่เสือก
หน่อย
นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ
หัวหน้าโจร
สภาพอย่างนี้
ทำไม
นี่พี่เสือก
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงอยู่มึงเพี้ยงดงเพี้ยงด่ามึงเป็นอะไร
เจ็บใจสิ
มึงเจ็บใจเรื่องอะไรอ่ะไหนมึงบอกไม่ฆ่านรสิงห์ไง
ก็ฉันยังฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานไม่ได้เลย
มึงฆ่ามันไม่ได้เหรอ
ก็ใช่สิพี่
มึงเล่ากูฟังหน่อยดิ
พี่ฟังฉันนะ
เออ
ฉันจะเล่าให้พี่ฟังฉันเดินทางไปแผ่นดินศิลานครใช่ไหม
ดีน้อง
ฉันตั้งใจเลยจะไปฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปาน ฉันเข้าไปในตำหนักมันเลยมันกำลังนอนหน้าแหลมอยู่เลย
รอ
ฉันตั้งใจเลย
เออ
ว่าจะฟันฉับเย้คอขาดกระเด็นไปเลย
สุดยอด
พอเงื้อดาบเท่านั้นแหละ
มันตายเลย
ข้ามันไม่ลงว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันหล่อจังเลยว่ะ
แม่งรอดเพราะความหล่อแท้ๆ
แต่ฉันก็นึกถึงหน้าพ่อขึ้นมาอีกทีนะพี่นะ ตกใจหมดเลย
กูก็ตกใจกูคิดว่าใครจะมายิงกูเข้าเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยเร็วๆไว้กูอายว่ะ
เออไม่อายเดี๋ยวยิ่งดึกยิ่งไม่มีเสื้อใส่เลยแล้วเดี๋ยวดูดิ
อาย
ทีนี้ฉันก็ตั้งใจเลย
ตั้งใจอีก
ว่าคอยนรสิงห์หน้าปลาเนี่ยมันต้องหลุดกระเด็นแน่ๆพอฉันเงื้อดาบเท่านั้นแหละ
แม่งตายแน่ ปั๊บ
เสียงดังเปี้ยเลยพี่เสือก
มึงฟันยังไงเสียงดังเปียวะ
มันตบหน้าฉันเสียงดังเปี้ยเลยพี่เสือก
เอา แล้วมึงโง่ให้มันตบหน้าทำไมล่ะ ว่าไง
มันยังท้าฉันอีกนะ
มันให้เหรอ
มันบอกว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้ามันจะบวช
หรอ
ให้เอาเกณฑ์ญาติพี่น้องเนี่ยไปดักรอมันที่เขาช่องแคบได้เลย
เออ
ฉันก็บอกว่าฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อพี่เสือก
มึงบอกมันไปเหรอ
มันบอกว่าอะไรรู้ไหม
เออ
มันบอกอ๋อ ไอ้เสือกก็เหรอ
อันนี้รู้จักกูด้วย
หมาไม่เด็ก
มันพูดเหรอ
มันพูดอย่างนั้นเลยพี่
แม่งเอ้ยมันมันว่ากูอะ
ใช่มันว่าพี่นะ
มันว่ากู
ใช่
เออจริงของมันว่ะ
พี่เสือก
ไม่สู้คน
ทำไมแกเป็นคนไม่สู้คนแบบนี้เล่า
สู้คนกูตายตั้งแต่ป สี่แล้ว ไม่สู้จริง
แกอยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
อยากได้มาก
ถ้าแกอยากได้ฉันเป็นเมีย
อืม
ไปค่ายนรสิงห์หน้าปานกับฉัน
แล้วถ้าเกิดกูฆ่ามันได้แล้ววะ
ฉันจะยอมเป็นเมียพี่
ได้เลย
เอาละครับ
ไปพี่
นี่ครับด้วยความอยากได้ รีบนำหน้า